<laughs> เออ ไปทำธุระมาก็เลย อันมากินข้าวจ้าพี่น้อง ไปทำธุระอำเภอมาจ้า ก็เลยแวะมากินข้าว กินเอ่ออิหยังล่ะ
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนจ้า
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนสารคามจ้านี่
แจ่วแจ่วฮ้อนสารคาม
แจ่วฮ้อนท่าคนยาง สารคามจ้า
ไก่ทอดแซ่บแซ่บไก่บ้าน
ใกล้บ้านทอดจ้ะ แต่ว่ากินจนสิอิ่มแล้วล่ะจ้าพี่น้อง น้องพาไปอันอำเภอเนาะจ้าไปอัน แจ้งสถานะ ครอบครัวนะคะพี่น้อง <coughs> ได้มาแวะกินข้าวก่อนสิเข้าบ้านเนาะจ้ะกินข้าวเที่ยงเนาะจ้ะ บรรยากาศร้านเขาเจ้าติดถนนจ้ะเห็นว่าถนนเส้นไปเอ่อกาฬสินธุ์เนาะจ้ะลุงจอดเพิ่นก็กินข้าวผัดจ้ะข้าวผัดกับไข่ดาว ไก่บ้านทอดน้ำปลาแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องเมื่อกี้กินกับข้าวเหนียว นี่แจ่วฮ้อนกินจุ่ม
เริ่มกินมาได้รู้สมสิล่ะ
สั่งยำมากิน
อืม โอ้ยเห็นปะ หาสูบยาตัว
ยางนี่สิไปซื้ออยู่มันมัด
<laughs>
ได้อยู่ม้วนสองม้วนบ่ บ่ได้ว่ามันอ่อนโพด
อ้วน
บ่อยู่อยู่แถวนี้สูบได้บ่ล่ะลุงสมเบิ่ง
นี่
ไป
เอ้า
นั่งอยู่
เราก็สูบอยู่เด้ล่ะเมื่อกี้
นี่สูบบ่ได้
พลังงานนะบอกกับพวก
อืมแม่น
ดีๆ อ่านเบิ่งหนังสือดีๆ
แม่น
เขาทายเป็นลง
ไปหม้องไหนนี่
บ่ติดแต่
ยากจ้ะ
บ่ติดแต่พุ่นล่ะ
พู้นอยู่ข้างบนนั้น แต่ว่าถ้าแม่นนี่เขาสิดูได้อยู่มั้งอะ